Welcome สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกม pokemon ที่ผมเจอใน Roblox นะ Roblox แมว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 ขนาดผมเล่นเล่นเล่นแนวเกมยังไม่มีใครกดไลค์เลยเนี่ย เออจะว่าไปมันก็จริง Welcome say นี่ครับเกมเนี้ยโคตรสนุกเลยทุกคน เราไปหาเลยนะ อืม Say เออเออ เกมเลยปวดจังเลย ปวดท้องเลยคุณ ท้องจัง Welcome I say ทันว่า ตอนนี้กำลังโหลด เกม pokemon แห่งความเกย์ อายุสี่สิบจุด
รามิโร รามิ
Welcome นี่ค่ะทุกคนผมเริ่มต้นเกมใหม่ให้เพื่อนคนเลยนะ นี่เกมนี้นะฮะโคตร ไม่รู้ถ้าเกิดผมเล่นหนึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ จะต้องไปไหนใครที่รู้ก็บอกผมด้วยนะ
อะไร อะไรงั้นเหรอทำบ้านเราก็หัดเก็บซะบ้างสิเด็กโง่เอ้ยเปิดอะไรไว้ก็ปิดให้สนิทแค่ปิดฝาเองอะโธ่ถ้าผมมีห้องเล่นเกมผมก็คงไม่ทำห้องอื่นรกหรอกแม่ห้องเล่นเกมเหรอห้องซอมบี้ซะไม่รก ฝันไปเถอะ ช่วยแม่หน่อยเถอะนะลูกรามี่
โอ้
ไปอาบน้ำซะละ
อะไรเนี่ย ผมพายมัวแล้วเนี่ย
แล้วไปอาบน้ำ
ว้าวฉันตื่นสายแล้วฉันต้องไปแล้ว
ไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้ผมไม่อยาก
ฉันจะได้โปเกมอนตัวแรกของฉัน ฉันต้องรีบลงไปข้างล่างแล้ว รีบ pokemon อยากได้สุดๆแล้ววันนี้ ไปกันเถอะ
ล้างหูด้วยนะรามี่
โอ้ฉันรู้สึกดี
ไม่เอานะ
ไปเถอะ
ไม่คิดจะเก็บห้อง
เปลี่ยนชื่อไหมล่ะ
เป็นบ้าเลยเนี่ยเนาะ
อืม
อยู่ไหมเนี่ย
มันก็ต้องอยู่แล้วว่าอะอยู่
นี่ลูกจ้ะแม่วางกระเป๋าไว้บนเตียงนะ
C C C
เอาครีมกันแดดมา ให้
I U C C C
แล้วก็ผ้าห่มด้วยเอา
จุดหยุดแล้ว
หน้าต่างตอนกลางคืน
U C C จุดใช่ไหม Yes sir
อย่ามัวแต่พูดแล้วไม่ยอมใส่
โอเค
อย่าสเปรย์แมลงเหลือ
ฉันไปแล้วล่ะ ไปเถอะ โอเคลงไปข้าง แตะต่อแตะต่อแตะ Welcome โอเคเราลงมาแล้วนี่ก็ลงไป แล้วเราออกมาแล้วเราก็จะมีมีคนมาหาก็มีจะมีเพื่อนของเรามานี่ไง อ้าววันนี้มันแค่ไหน เจอแล้วอ่ะ ยังไม่ได้ยินแล้ว โอ้ yes sir เราต้องเปิดแต่วันนั้นนะ เขาเจ็บตัวรอข้างในอยู่นะ เดี๋ยวไปนายนายไปเถอะเดี๋ยวฉันรอที่ห้องแลบ โอเคแล้วกระโดดไม่ได้นะ ไม่มีปุ่มกระโดดอ่ะจะกดกระโดดได้ไงขนาดเล่นในคอมมันกระโดดไม่ได้เลยคน บ้าอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนี่มันโอ้โหโคตรเบรกเลยว่ะ โอ้แล้วมึงอยากตายไปละไอ้สมหญิงสมหญิงพ่อมึงอ่ะ กูชื่อสมปองไปกันเถอะ เออใช่ I U C C อ่ะ อ้าว I U C C จุด คุณมาได้ดีเหรอ Yeah how there นี่โปเกนายนายเตรียมตัวได้ pokemon ตัวแรกของไหนหรือยัง โอเคตามตามมานะ เดี๋ยวฉันจะไปเองส่วนนายตามฉันนะ เคยชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ตามไปกัน เราตามไอพี่เอปองปองกัน เราต้องเดินช้ากว่า เอ็น บี ซี ด้วยวันเนี้ย โอ้ไม่งเลย อยากเดินไปก่อน เอ็น บี ซี ข้างในก็จะมี เอฟ บี ไอ อยู่รอรออยู่ข้างใน ใช่ไหม ใช่ นี่ไง เอฟ บี ไอ อย่าสวัสดีครับ คุณเตรียมตัวเป็น pokemon เทรนเนอร์ยัง ที่นี่ก็คุณสามารถเลือก pokemon ตัวแรกของคุณได้ ไม่ตามใจ แต่ของมึงนะ
จุดหล่อแม่
มึงเลือกเองส่วนกูไม่เลือก
ไม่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 อะไรเนี่ยก็แหมเมื่อก่อนลูกชอบไม่ใช่เหรอ
กูให้มึงมาเลือกเอง โปเกมอนตัวแรก
ขอให้สนุกนะวันนี้
แล้วผมก็แม่งก็ภาพแตกมาก พูดได้เลยว่า ผมปรับกราฟิกไม่เป็นนะครับทุกคน
ให้เถอะ ฉันจะทำของโปรดให้เขากินทุกวันเลยเพื่อให้ได้กินแฮมเบอร์เกอร์เป็นของเขา
อืมอืม
อยากเปิด Netflix ดูอะไรก็ได้ซีรีส์ไหนหรือดูข่าวอะไรก็ได้เขาอยากนอนกี่โมงก็นอนโอ้ คนเราอยู่ด้วยกันก็ต้องกระทบกระทั่งกันก็ปกตินี่นะ ไม่เหรอ
อืม ใครบอกทีว่าใครก็ได้บอกทีว่า
ฉันต้องจูงใจให้
ตรงปรับกราฟิกมันอยู่ไหน ไม่ใช่ไหมมันมีภาพคุณภาพของฟีเจอร์เมื่อผมปรับสุดเลยเนี่ยความปูลงใส่ของพื้นที่
ทุกอย่างต้องเรียบร้อย ฉันไม่รู้ฉันก็ไม่รู้
ผมไม่เข้าใจ
เออเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้
สติ สถิติ ประสิทธิภาพ เปิด
ผมไม่อยากได้อยากสิมีนาฬิกา
กับด้านกล้อง
แต่พ่อให้ผมมาแล้ว
เออ ไปอยู่
ใช้ไปกระบอกนั้นอาจแบตหมดก็ได้งั้นพกอันนี้ไปด้วยสิ
ได้รับแล้วได้ ส่งแล้ว
แบ่งเพื่อนบนรถไง
หน่วยอะไรวะเนี่ยคนคืออะไรอ่ะ เราเลือกนี้ดีกว่า คุณน่าจะต้องควรจะเลือก แบบ no ดีกว่า no
อะไรอีกผมมีแล้วใช่แต่นี่คือบ็อกเซอร์
ตุ่มตะตะตะตุ่มตะ
ในแบบเดิมคุณไม่ใช่เด็กแล้ว
ตะตุ่มตะตะตุ่มตะ
แม่เห็นชื่อรามี่ทุกตัว กางเกงในอยู่ก้นกระเป๋าแล้ว
มันรู้แค่สามตัวนี้ตัวที่เหลือไม่รู้
อะไรล่ะ
เออเออเออไอทุกคนรู้หรือเปล่าว่าคิโตะครั้งนี้คือตัวไหน เพราะภาพแตกใช่ไหมเลย คิโตะครั้งนี้ตัวไหนนะคน คิโตะครั้งนี้
ใช่รามี่
โอ้ย
แม่ไม่เข้าใจเลยสักนิด ลูกไม่ยอมคุยกับแม่เลยลูกรักแม่
และผมผมจะทำให้มัน กลายร่างเป็นแรปปิดฟุตเลยนะครับทุกคน แมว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  แมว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  แมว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  แมวแมวแมว แมวแมวแมว แมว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  แมวแมวแมว แมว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  easy ก่อน มา battle กัน ทุกคนเดี๋ยวผมจะ battle กับเพื่อนก่อนนะ เย้ไปเลย ลูกทีม อืม โอ้ยกระจอกว่ะ ลูกทีม เออ ไม่เป็นไร เหมือนเดิม ลูกทีบ ดีบ้านเรา มันจะโดนอะไรไม่รู้เนี่ย ลูกเทป เอา อืม เออ เทป ลูกเทป ลูกเทป Yes sir คนได้ อี เอ็กซ์ พี เลเวลหกแล้วเว้ย นี่คือเลเวลหนึ่งเลย เก่งมากเลยอายุซีซี ปะคราวนี้ผมจะไปให้ให้ไกลสุดเลย เก่งมากเลยเด็กไอตัวเหี้ย ไปเลยไปเลยไปไปเลยไปเลยเบคอนไปเลยเหี้ยยูซีซีมึงเป็นเกย์หรือเปล่าฮะมึงเป็นเกย์เปล่าเกย์พ่อเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า คุณได้ที่ตรวจว่าหามึงมีคาราเมลข้างในหรือเปล่า Yes sir อืม อืม ไป Bro อีซอมบี้เวิลด์คามิง แปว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  จริงผมก็มีอะไรให้ทุกคนอยากดูนะ Plant vs Plant versus Zombie ทุกคนอยากดูไหม ถ้าเกิดอยากดูก็ทำให้คลิปนี้ถึงสิบไลค์แล้วก็อยากดูผมเล่น Plants vs Zombie ภาคสอง หรือภาคหนึ่งดี พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้ ว่าอยากให้ผมเล่นภาคหนึ่งหรือภาคสองก่อน เล่นภาคหนึ่งกดหนึ่งเล่นภาคสองกดสอง นะฮะคน เจียน ไอ้รถไฟ เฮ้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  อะ ไอ้ไฟ ผมยังไม่จับ pokemon นะ ผมต้อง battle กับเองนี่อีกแล้ว โอ้ยมาทำผมต้องอ้อมกับไอ้พวกคนด้วย มันจะ battle กับผมแล้วมาเสียเวลาเนี่ย มันก็อ้อมไม่ได้อยู่ดี เชี่ยหนอนคาราเมลว่า หนอนนะของผู้ชายว่ะ อีเลียน ที่เดียวแตก กากจังวะ ต้องยีบห้าอีกทีเดี๋ยวก็เจ็ดแล้วเว้ย Yes sir. No sir. ไอ้โง่เอ้ย เอ้ย เอ้ย เรียบร้อยตายเหมือนเดิม ก็ถ้าอีเลียนไปกี่ทีก็แตก ได้เก็บกันได้ได้อายุสิสิ อ๋อ แล้วผมขอต่อคลิปนี้หน่อยครับ บายบาย